มามาครับวันนี้อัปเดตรายการนะครับเดินสนามสายใต้ เอส ซี ชั้นทำพาสปอร์ตนะครับวันนี้วันพุธนะครับเป็นนัดใหญ่ นะครับเราก็มีพระเครื่องมาส่วนหนึ่งนะครับประมาณสักยี่สิบกว่ารายการได้เรามาดูเลยไปกันไวๆที่หนึ่งนะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อโสธร ปีศูนย์แปดนะครับเดี๋ยวคืนนี้เรามาดูกันว่าไอ้ศูนย์แปดเนี่ยจริงๆแล้วตรงๆบล็อกเขาเล่นยังไงกันนะครับศูนย์แปดนะ ชั่วโมงนี้ก็โอ้โห ราคามันอัปเดตนะครับพอปลอนะนะครับซื้อใครไม่ค่อยได้นี่อันนี้ก็ยังพอฟังได้นะครับคืนนี้พอปลอหลวงพ่อเกษมเขมมะโกนะครับน่าจะมีสองเหรียญได้มั้งพอปลอ นะครับราคาก็ตลาดก็อัปเดตช่วงนี้นะครับพอปลอ สององค์นะครับ หลวงปู่ดุลวัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์นะครับช้างหมอบนะครับหลวงปู่ดุลนะ อันนี้เป็นปู่จื้อนะครับ หลวงปู่จื้อ อาจารย์นำนะครับช่วงนี้มาดีนะอาจารย์นำพอปลอนะครับอาจารย์นำช่วงนี้อัปเดตราคาก็ เดินหน้านะครับ อาจารย์นำพอปรอนะครับนี่นี่นี่อันนี้พระเก่านี่ราคาแบบโหราคาไม่แพงนะฟังได้ครับบ้านกลางมีหน้าเทวดากับหน้าใหญ่ นะครับเสียนโตเสียนโตรุ่นแรกครับรูปหล่อปั๊มพ่อแผ่วัดพิกุลทองนะหล่อปั๊มเจ้าสัวเจ้าสัวสามครับเจ้าสัวสี่ทองแดง สามสี่ทองแดงโอ้ยอันนี้สวย นะครับเหรียญจิโก้ดูที่ผิวดิ นะครับสวยนะศูนย์หกครับ โอ้โหห่วงเดิมนะดูจิโก้ใหญ่นะครับสายเหนียวสัมภาษณ์นะครับนี่เขาบอกยุงไม่ได้กินเลือดครับกูว่าลิงขบเลี่ยมเลี่ยมเก่าเลยดูห่วงก็รู้นะครับช่างเลี่ยมไม่น่าอยู่ครับ น่าจะไปเที่ยวแล้ว เหรียญอ่าหลวงปู่ดุลวัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์นะครับกายทิพย์วันนี้ได้มาสององค์เลยสวยนะครับสวยเดิมรุ่นสองนะครับรุ่นแรกหลายๆสิบล้านครับปู่ไข่ นะครับรุ่นสองนะ สายเหนียวนะครับฝั่งทนครับวัดหนังสามอดีตนะครับเหรียญในหลวงนะครับพระมหาชนกเนื้อเงินโหอดีตนี่หมื่นปลายๆกับสองหมื่นนะครับ ปู่ทวดปียี่สิบสองดูผิวดิเห็นไหมยี่สิบสองนิยมยันชิดนะครับพปรพปรเล็กนะครับนี่นะเก็บนะย่อยๆย่อยวันนี้ก็หลักวันหน้าครับนี่แตงโม นะครับแอปเปิลอ่ามะละกอกล้วยส้มนะครับแตงโมพ่อเกษมสวยๆนะครับ อันนี้สมเด็จอ่าสามเหลี่ยม วัดปากน้ำนะครับพิมพ์ปีหนึ่งสี่นะ แต่ไม่ทันหลวงพ่อนะครับอันนี้รุ่นแรกสมปรารถนาห้อยแล้วจะได้สมปรารถนาครับหลวงปู่หมุนนะครับปู่หมุนนะ เจ้าสัวเจ้าสัวเมืองเหนือครับสวยนะครับผมบอกเลยอันนี้แหมน่าลุ้นน่าลุ้นน่าเก็บนะครับเมืองเหนืออันนี้ปูชานะครับมีคนเล่นเป็นไหมหลวงปู่ชาครับแล้วก็เม็ดแตง พ่อแช่มพ่อแช่มนะครับพ่อแช่ม พ่อแช่มแช่มภูเก็ตนะครับแช่มภู